ชมรมดนตรีสากลขับร้องและประสานเสียงเปิดบูธรับสมัครสมาชิกในปี 2557 บริเวณใต้หอสมุดสุรัตน์โอสถานุเคราะห์ ทั้งนี้เพื่อให้นักศึกษาชั้นปีที่ 1 เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมทำกิจกรรมภายในชมรม ซึ่งประกอบไปด้วย 2 ฝ่าย ได้แก่ คอรัส และสตาฟ
กิจกรรมในชมรมก็แบ่งชมรมจะแบ่งเป็นคอรัสกับ staff ครับถ้าอย่างคอรัสนี่ก็จะร้องให้กับมหาวิทยาลัยตามงานมหาวิทยาลัยต่างๆ ก็จะเป็นวันไหว้ครูวันรับปริญญาวันเฟชชี่ครับผมแล้วก็อาจจะมีงานนอกนิดหน่อยตามมหาวิทยาลัยอื่นรับเชิญไปร้องอะไรอย่างนี้ แล้วก็ถ้าเป็น staff ก็จะจัดเวทีในงานวันยูแบนซะส่วนใหญ่ครับจะเป็นจัดเวทีจัดทรงจัดแสงก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเป็น staff บนเวทีอะไรอย่างเงี้ย
เป็นเบื้องหลัง
ครับเป็นเบื้องหลังครับ
ซึ่งในวันนี้ขณะที่เป็นวันสมัครวันสุดท้ายของผู้รับสมัครทั่วไป มีผู้ให้ความสนใจอย่างต่อเนื่อง
อ๋อหนูชอบร้องเพลงค่ะมาตั้งแต่เด็ก
ก่อนหน้านี้มีการทำกิจกรรมเกี่ยวกับการร้องเพลงมาก่อนหรือเปล่า
ค่ะทำค่ะ
เป็นกิจกรรมอะไรพอเล่าได้ไหม
คือประกวด To Be Idol ค่ะเข้ารอบภาคกลาง
ก็คือมีความชอบทางด้านนี้มาก่อนเนาะ
ค่ะ
แล้ว มีพื้นฐานทางด้านนี้มากน้อยแค่ไหนถึงเข้ามาสมัคร
ก็ไม่มากก็พอประมาณก็คือก็ร้องได้ก็ ไม่ก็โอเคอะ
อันนี้สมัครเป็นคอรัสใช่ไหม
ค่ะคอรัสแล้วก็ลงประกวด นักร้องเดี่ยวด้วย
ตลอดระยะเวลา 1 ปีผลงานของชมรมประกอบไปด้วยกิจกรรมต่างๆ อาทิ วันไหว้ครู วันปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่ วันรับปริญญา และยังรวมไปถึงได้ร่วมงานภายนอกของมหาวิทยาลัย บุญรัตน์ ทิศอร่ามถ่ายภาพ จักรพันธ์ ชัยพงศ์ รายงาน